เมื่อพายุผ่านไป ทุกอย่างก็สดใส ขึ้นมา
เมฆที่ครึ้มบนฟ้าถึงวันต้องจางหาย ที่เคยอึมครึมมานาน ก็เป็นวันวานให้ลืมไป ได้มีรอยยิ้มอีกครั้งในใจของเรา คนที่คิดต่างกัน ก็จับมือกันเพื่อวันใหม่
มีความทุกข์ที่ไหนทุกคนช่วยแบ่งเบา
ทุกคนก็คือพี่น้อง อยู่ในชายคาของบ้านเรา แผ่นดินเดียวกันไม่ใช่คนอื่นคนไกล
พรุ่งนี้ต้องดีกว่าถ้าเรารวมใจกัน
ร่องรอยเรื่องจากเมื่อวานเลิกแล้วลืมมันไป ให้รู้รักสามัคคีพี่น้องเราคนไทย
ต่างกันไม่เป็นไรหากใจคิดดี
และขณะนี้ได้รับการดูแลสนับสนุนจากวัดธรรมกายเป็นอย่างมาก นะครับไม่ว่าจะเป็นกำลังของพระภิกษุสามเณร นะครับ วัสดุทรายกระสอบอะไรต่างๆทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ อุบาสกอุบาสิกาออกมาช่วยกันเยอะตรงนี้เป็นจุดตัวอย่างของจุดหนึ่งของ ในการเกิดน้ำท่วมนี้ว่ามันมีการรวมพลังกันอย่างมหาศาล คลองระพีพัฒน์จากคลอง1ถึงคลอง10ที่เราทำกันอยู่นะประมาณเกือบ30 กิโลเมตร โดยไม่ใช้พลังของใครเลยใช้พลังของคนในพื้นที่ใช้พลังของวัด ใช้พลังของพระ ใช้พลังของอุบาสกอุบาสิกาที่นี่พระทหารแทบไม่ได้เข้ามาช่วยเลยนะครับหน่วยราชการแทบจะไม่ช่วยเลยผมเนี่ยก็ได้เพียงแต่มาให้กำลังใจนะครับในฐานะรองผู้ว่าการจังหวัดนายอำเภอทุกส่วนราชการอบตอะไรเนี่ยก็เพียงแต่ให้กำลังใจแต่ว่าที่มันเกิดพนังกั้นน้ำขนาดยักษ์ขนาดใหญ่ได้นี่เหมือนกำแพงเมืองจีนได้ขนาดนี้เพราะ พลังของประชาชนทั้งสิ้นนะครับถ้ามันชนะได้ก็เป็นเพราะความสามัคคีแล้วก็เป็นจุดที่หลายแห่งที่ผมประสบมาเนี่ยจุดไหนที่มันแตกจุดไหนที่มันขาดน่ะจุดนั้นกลุ่มนั้น โดยมากจะขาดความสามัคคีกัน
ให้รู้รักสามัคคีพี่น้องเราคนไทย
ต่างกัน
ไม่เป็นไรหากใจคิดดี
คือว่าบางครั้งเนี่ยเราไม่มีความรู้ที่กับการในการกั้นเขื่อนการวางแนวกระสอบทรายอะไรเนี่ยบางครั้งเราอาจจะวางผิดพลาดก็มีได้ทางวัดธรรมกายเนี่ยได้เข้ามาให้บอกว่าได้วางลักษณะอย่างนี้มีการตอกหมุดอะไรเงี้ยเพื่อไม่ให้เขื่อนที่เรากั้นเนี่ยพังลงมานะครับ ทั้งนี้ก็ผมต้องขอขอบคุณวัดธรรมกาย อย่างสูงนะครับที่ให้ความสนับสนุนทั้งแรงกายและแรงใจ นะประชาชนชาวหมู่16ทุกคนและอาสาสมัครของหมู่16ทุกท่าน นะพร้อมยินดีที่จะรับใช้ ขอให้บอกมาว่าทำแบบไหนอะไรยังไง
กำลังพลเรามีอยู่แค่ 1,100 คน แต่พระวัดธรรมกายนำมา 2,000 กว่าคนครับ หมุนเวียนกันตลอด 24 ชั่วโมง เราจะสู้จนกว่าน้ำ จะลดระดับลงครับ ก็ ฝากด้วยนะครับ ชาวตำบลคลองสามทุกท่าน อย่าให้ถอยการทำงาน จงสู้ต่อไปตลอดไปจนกว่าน้ำลดครับท่าน
พี่น้องทุกคนของในตำบลคลองสามที่มาในวันนี้ ทุกคนมีสิทธิ์มีเป็นส่วนร่วมทำให้การสู้ภัยวันนี้สำเร็จและจะสู้กันต่อไปถ้า พี่น้องในหมู่16ของเราไม่ร่วมใจ เขื่อน เราจะไม่ได้เห็นอย่างนี้เราจะเห็นตำบลคลองสามของเราขาวเหมือนที่อื่น สิ่งที่เกิดขึ้นลองเป็นแกนหลัก กำลังสำคัญคือประชาชนและวัดพระธรรมกายขอบคุณครับ
สู้ไม่สู้ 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 สู้แค่ไหน เรื่องจากเมื่อวานเลิกแล้วลืมมันไป ให้รู้รักสามัคคีพี่น้องเราคนไทย ต่างกันไม่เป็นไรหากใจคิดดี
วันนี้ระดมพระทั้งหลายมาเกือบ200 รูปก็มาช่วยกัน กั้นน้ำคันน้ำตามถนนตามที่จะขึ้น ก็ช่วยกันแบบสุดความสามารถด้วยความปลื้มปิติถึงเหนื่อยแต่ปลื้มมากเลย มาช่วยกันเพื่อยับยั้งน้ำไม่ให้ท่วมชาวบ้านเดือดร้อน
ที่อาตมามาช่วยนี่ช่วยด้วยแรงศรัทธาของพระคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยเราและก็หลวงพ่อทัตตชีโวขึ้นรถมาช่วยตั้งแต่เริ่ม8 โมงกว่า จนถึงเวลานี้ก็กะว่าทำกันทั้งคืนทั้งวันคือของคืนนี้แล้วก็คืนต่อๆไปอาตมามาช่วยงานนี้ก็ช่วยด้วยความเต็มใจ
ต้องดีกว่า ถ้าเรารวมใจกัน ร่องรอยเรื่องจากเมื่อวานเลิกแล้วลืมมันไป ให้รู้รักสามัคคีพี่น้องเราคนไทย ต่างกัน ไม่เป็นไรหากใจคิดดี พรุ่งนี้ต้องดีกว่า ถ้าเรารวมใจกัน ร่องรอยเรื่องจากเมื่อวานเลิกแล้วลืมมันไป ให้รู้รักสามัคคีพี่น้องเราคนไทย ต่างกันไม่เป็นไรหากใจคิดดี พรุ่งนี้ต้องดีกว่า ถ้าเรารวมใจกัน ร่องรอยเรื่องจากเมื่อวานเลิกแล้วลืมมันไป ให้รู้รักสามัคคีพี่น้องเราคนไทย ต่างกันไม่เป็นไรหากใจคิดดี ต่างกันไม่เป็นไร หากใจคิดดี